สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับ ผู้ที่จะโชคดีถูกหวยฮานอยนะครับเนาะอ่ะเมื่อวานนี้นี่เข้าสักทีนะฮะสำหรับในที่ในลาวสตาร์หลังจากที่ไม่เข้ามาหลายงวดมากๆเลยนะครับเนาะอ่ะฟันห้าวิ่งห้าตัวเดียวนะครับผลที่ออกที่ก็จะเป็นในที่ สี่สี่หนึ่งแปดห้านะครับอืมนะสายรูดสายวิ่งก็ยินดีด้วยนะครับสามตัวนี้ก็มีแปดห้ามีแปดห้ามีแปดห้าเนาะ ใกล้เคียงเลยนะฮะสองกับหนึ่งนี่แต้มเดียวเองนะไม่งั้นก็อาจจะถูกนะครับสามตัวเนาะเออนะครับส่วนในฮานอยพิเศษนะฮะ ออกไปในที่ในหก หกสามสามเนาะแล้วก็เจ็ดสี่ นะครับก็มาในที่เจ็ดสี่นะฮะ ยินดีด้วยนะครับส่วนในที่ในฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติหนีออกไปในที่ในเก้า หกหกและก็สี่เจ็ดนะครับอ่านึกว่าจะออกเลขเดิมนะครับเก้าหกก็ไปออกข้างหน้าเนาะอืมไม่เข้านะครับเนาะส่วนในที่ใน วี ไอ พี นะออกไปที่ในแปด สามห้าแล้วก็สี่สองนะก็ไม่เข้า น้อยรวมนะฮะน้อยรวมเข้าไหมสองกับสาม สาม สามไม่มีสามห้า ตัดตรงนี้มีไหมเก้าเจ็ดสามเจ็ด ไม่เข้านะฮะเออไม่เข้าเลยน้อยรวม นะครับอ่ะวันนี้ก็มีหวยลาวด้วยนะครับก็ไปติดตามกันได้นะหวยลาวที่ช่องหวยลาวนะครับหรือที่ช่องชัยดวงเฮงก็ได้นะครับเนาะอ่ะได้หมดเลยนะก็ต้องขอบคุณนะสำหรับในการติดตามนะครับเรามาดูแนวทางฮานอยของในวันนี้แล้วกันนะฮะ ก็สูตรหวยมีเข้าไม่หลุดเด้อนะฮะมาดูแนวทางแรกนะฮะก็จะเป็นในที่ในลาวสตาร์ อ่ะเข้าแล้วเมื่อวานนี้นะครับวันนี้ก็ ขอให้มาแล้วกันนะครับลาวสตาร์วันนี้ก็เอาให้ไปเลขเดิมเลยเมื่อวานนี้ห้าวันนี้ก็ให้ห้านะครับไม่น่าจะออกห้าแปดหรอกเนาะอืม มันไม่ค่อยออกเลขเดิมนะฮะลาวสตาร์ ในเด่นห้านะฮะ ส่วนในชุดอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะสำหรับในที่ในลาวสตาร์ศูนย์ในศูนย์ อาร์ สามตัวนะครับ สามตัวสามชุดนะฮะติดไว้แล้วกันติดไว้น้อยๆนะฮะพอได้ลุ้นเนาะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะฮะถูกสามตัวนี้ก็เป็นได้ในวันนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นในที่ในฮานอยพิเศษนะฮะ ฮานอยพิเศษนี่ก็จะให้ไปเนี่ยก็จะเป็นในที่ในเด่นสาม นะแล้วก็ในเด่นสี่ จับคู่นะฮะในชุดแรก ก็ขอให้มาแล้วกันนะฮะสำหรับในชุดเด่นสามนะฮะหรือจะเป็นในที่ในชุดเด่นสี่ที่จะมานะครับ นะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับส่วนในที่ในสามตัวนะฮะ สามตัวสามชุดนะฮะติดไว้แล้วกันติดไว้น้อยๆนะฮะพอได้ลุ้นเนาะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะฮะถูกสามตัวนี้ก็เป็นได้นะครับเนาะต่อไปนะฮะก็จะเป็นในที่ในฮานอยปกติ ฮานอยปกตินะฮะก็จะให้ไปนะครับก็จะเป็นในที่ในเด่นหกกับแปดแล้วกันนะเมื่อวานนี้ไม่เข้านะฮะ ในชุดเด่นหก ก็ไม่ต้องไปจับเยอะนะฮะเลือกเอาสักตัวเด่นแล้วกันนะครับคนจะถูกเนาะไม่ต้องไปซื้อเยอะเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปจับไปหลายตัวเด้อนะครับ ส่วนในที่ในเด่นแปดนะฮะ อ่ะสำหรับในฮานอยปกติขอให้โชคดีนะฮะในที่ในเด่นหกนะฮะแล้วก็ในที่ในเด่นแปดนะฮะส่วนในที่สามตัวนะครับ สามชุดนะฮะอืมสามชุดนะฮะติดไว้น้อยๆแล้วกันติดไว้น้อยๆนะฮะพอได้ลุ้นนะฮะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะฮะถูกสามตัวนี้ก็เป็นไปได้นะครับเนาะต่อไปนะก็จะเป็นที่ใน วี ไอ พี วี ไอ พี ให้ไปในที่ในเด่นเจ็ดนะฮะกับเด่นห้า จับคู่นะฮะ เมื่อวานนี้ไม่เข้านะครับวันนี้ก็ขอให้ถูกโชคดีนะฮะขอให้เข้าแล้วกัน เด่นเจ็ดผ่านไปนะฮะต่อไปก็จะเป็นในที่ในชุดในเด่นห้านะครับ หรือใครชอบในเด่นเจ็ดนะก็อาจจะซื้อไว้แค่ ในชุดเด่นเจ็ดก็ได้นะฮะส่วนในที่ในห้า ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะส่วนในที่ในสามตัวนะครับก็จะเป็นในที่ สามตัวสามชุดนะฮะติดไว้แล้วกันติดไว้ได้น้อยนะพอได้ลุ้นนะครับไม่แน่วันนี้ก็อาจจะโชคดีนะฮะถูกสามตัวนี้ก็เป็นได้นะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นในที่ในนอยรวม นอยรวมนะฮะจับได้สามนอยนะวันนี้นะฮะให้ไปในที่ในเด่นสาม และก็สี่แล้วกันนะครับ จับคู่ในเด่นสามนะครับ แล้วก็ในเด่นสี่นะครับ สามตัวในชุดเดียวเท่านั้นนะฮะก็จะได้ในที่ใน เจ็ด นะครับสี่ ห้าอย่าลืมนำไปตัดสองตัวด้วยนะครับก็จะเป็นแนวทางหน้าของในวันนี้สำหรับในแนวทางของวันที่ยี่สิบนะฮะวันนี้วันจันทร์เนาะอ่า ก็มีหวยลาวพัฒนาด้วยเนาะวันนี้นะฮะก็ติดตามได้ในที่ช่องหวยลาวนะครับหรือช่องชัยดวงเฮงนะสำหรับในหวยลาวนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ